ครับก็ต้องกราบสวัสดีนะครับ ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับบ่าวอสุรกายสายซิ่งนะครับ ก็วันนี้ มาตามคำสัญญานะครับ ที่ว่าจะวิ่ง แกร็บ 24 ชั่วโมงนะครับ วิ่งข้ามปีนะครับ นี่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้อัปเดตรถใหม่แล้วนะครับ นี่นะครับ อัปเดตเป็นทรงตัวริ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็อัปเดตเป็น ทรงตัวริ่งแล้วนะครับ อันนี้คือพร้อมสำหรับ เหมือนเวลาลูกค้าสั่งของเยอะๆ แล้วใส่ของไม่พออะไรทำนองนี้นะครับ ก็เผื่อไว้นะครับ อันนี้วันนี้ก็ยังเป็นวันที่ 31 ธันวาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่ม 50นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดระบบเพื่อ รอรับงานของวันที่ 31 กันนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็วิ่งมาแล้วนะครับ วิ่งมาแล้วก็ 19 ออเดอร์ แล้วก็กลับไปพักผ่อนเล็กน้อยนะครับ เพื่อเอาแรงแล้วก็มาวิ่ง เพื่อมาวิ่งต่อวันนี้นะครับ มาวิ่งต่อวันนี้เพื่อที่จะทำ challenge 24 ชั่วโมงของวันที่ 1 มกราคม 2568 นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ทำเพื่อ ความ สนุกนะครับ แต่ว่า เราคำนึงถึงความปลอดภัยของร่างกายของตัวเองด้วยนะครับ ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะครับ อันนี้คือผมพักผ่อนมาเพียงพอนะครับ ถึงสามารถทำคอนเทนต์นี้ได้ คอนเทนต์แนวนี้ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะครับ ไม่สมควรลอกเลียนแบบนะครับ เอาที่พอไหวนะครับ เอาที่พอไหว วันหนึ่งถ้าไหวสัก10 ชั่วโมงก็ 10 ชั่วโมงก็พอแล้วนะครับ หรือว่า 12 ชั่วโมง 13 ชั่วโมงก็เหลือๆแล้วนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาวิ่ง 24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ที่ผมวิ่ง 24 ชั่วโมงได้เพราะว่าผม พักผ่อนเพียงพอนะครับ ถ้าเกิดว่าบางคนคือ มีใครที่ว่ามีโรคประจำตัวด้วยอะไรด้วยก็ไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับ อันนี้ฝาก เตือนไว้ก่อนนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำ เพราะเดี๋ยวบางคนเห็นว่า ทำไมพี่นี้ทำได้ ทำไมพี่นี้ทำได้ ทำไมผมถึงทำไม่ได้นะครับ 24 ชั่วโมง เพราะว่า ต้องเช็คสภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะครับอันนี้ก็เตือนไว้ก่อนนะครับ เกิดพลาดขึ้นมาเดี๋ยว จะเป็น อันตรายต่อตัวเองหรือว่าผู้อื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพากัน หากไม่เป็นอะไรก็ดีไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกิดพลาดมือพลาดเท้าขึ้นมาเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เดี๋ยวจากที่ว่า จะได้ เงินเยอะๆกลายเป็นว่า ต้องมาเสียกับ อุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่แนะนำนะครับครับตอนนี้ก็เริ่มจุดพลุเก้าดาวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้จุดพลุใหญ่กัน เท่าไหร่นะครับ เพราะตอนนี้มันยังอีก2 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนตรงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ จุดกันหลายที่แล้วนะครับ จุดพลุกัน หลายที่แล้วนะครับ ก็กำลังจุดพลุใหญ่อยู่นะครับ นี่นะครับ อยู่ที่วงเวียนประยูรนะครับ อันนี้เราไปไม่ทันนะครับก็ดูวงเวียนประยูรสวยๆนะครับ อันนี้เพิ่ง ทาสีใหม่นะครับ จุดใหม่อีกรอบนะครับจุดอีกรอบครับ อันนั้นก็จุดอีกรอบนะครับ นู่นนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวรอรับออเดอร์ แรกของปี 2568 นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่กันทุกคนนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็สวัสดีปีใหม่ กันนะครับ ขอให้ปีใหม่นี้ก็ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมปรารถนาอย่าง ใจหวังนะครับ สิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ แต่ปี 67 นะครับ รับเอาแต่สิ่งดีๆในปี 68 นะครับ นี่ครับ รถเราก็จอดอยู่โน่นนะครับ ไม่รู้มองเห็นไหมนะครับเดี๋ยวเปิดแสงให้นะ นี่นะครับ รถเราก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ รถเราก็จอดอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันไกลกันนะครับ หากว่าเราเดินไปนะครับ แต่ถ้าเหมือนเราขี่รถไปก็แป๊บเดียวนะครับ นี่นะครับ ครับก็ออเดอร์แรกของปีมาแล้วนะครับ ออเดอร์แรกของปีมาแล้วนะครับเที่ยงคืน9นาทีนะครับ ออเดอร์นี้ได้20บาทนะครับแล้วก็บวกอีก5บาทนะครับเป็นการเก็บเงินสดนะครับออเดอร์นี้ ไปรับ 2.6 กิโลนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ยังไงก็ขอตัวไป รับออเดอร์แรกของปีกันก่อนนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ผมก็รับออเดอร์ แรกของปีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอข้ามถนน ไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเตรียมตัวจัดการไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ออเดอร์ที่3เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับออเดอร์นี้ก็31บาทนะครับบวก5บาทก็เป็น36บาทนะครับออเดอร์นี้ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 01:08 น.แล้วนะครับ ออเดอร์นี้น่าจะไปส่ง ไม่ถึงกับไกลนะครับเพราะว่า31บาทน่าจะตกอยู่ประมาณ6กิโลนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอร้าน ทำออเดอร์ สักครู่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 02:40 นะครับ ตอนนี้ได้มา137บาทแล้วนะครับ ทั้งหมด5รายการนะครับ5ออเดอร์ 5ออเดอร์แต่ว่า โดนยกไป3ออเดอร์นะครับทั้งหมดประมาณ8ออเดอร์นะครับ ที่จัดส่งสำเร็จมี5ออเดอร์นะครับ อันนี้3ออเดอร์นี้เราสามารถ ยกได้นะครับ ก็คือเคลม เป็นค่าน้ำมันของเราได้นะครับ3ออเดอร์นี้ แต่ว่าต้องอยู่ในเงื่อนไขของมันนะครับ ต้องเกิน1กิโลขึ้นไปนะครับถึงจะเข้าในเงื่อนไขของ Grab ถึงจะสามารถเคลมเป็นค่าน้ำมันได้นะครับ ถ้าหากว่าไม่เกิน1กิโลก็ไม่สามารถเคลมเป็น ค่าน้ำมันได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอตัวรอรับ ออเดอร์ต่อไปก่อนนะครับ กับตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไป300 บาทแล้วนะครับ ได้ไปทั้งหมด 10 รายการนะครับ แล้วเมื่อคืนที่ร้านปิดไปนะครับ มี 1 2 3 4 5มี 5 ออเดอร์นะครับ ที่ร้านปิดไปนะครับ มี 5 ออเดอร์ แล้วก็ที่ จัดส่งสำเร็จมี 10 รายการนะครับ ยอดสุทธิตอนนี้มีทั้งหมด 300 บาทแล้วนะครับ เดี๋ยว รอออเดอร์ที่ 11 กันก่อนนะครับ ออเดอร์ที่ 11 มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะไปส่งแถวไหนนะครับ ออเดอร์นี้ 33 บาทบวกอีก 5 บาทนะครับ ออเดอร์นี้
จะถึงใน 4 นาที เวลา 08:06 แอมเส้นทางนี้ไม่มีค่าผ่านทาง
รับของไม่เยอะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอตัว
มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
ไป
บนถนนพัทลุง
รับออเดอร์ก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ได้ 939 บาทนะครับ กับ 34 ออเดอร์นะครับ 34 รายการ ก็วันนี้แทบจะไม่ได้พักเลยนะครับ พอ ทานข้าวอะไรเสร็จพอเปิดระบบ ก็ยิงมันก็ออเดอร์เข้าให้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าออเดอร์ ดีมากครับวันนี้ออเดอร์ดีมากครับ ของ Grab เดี๋ยวยังอีก ไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 24 ชั่วโมงของเราวันนี้จะได้ ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จำนวนออเดอร์กี่ออเดอร์นะครับ วันนี้ใส่น้ำมันไปแค่140 บาทเองนะครับ วันนี้ ใส่น้ำมันไม่เยอะนะครับ140 บาท แล้วก็อาจจะใส่อีกครั้งหนึ่งก็น่าจะตอนกลับบ้านนะครับ ก็ใส่อีก70 บาทก็วันนี้เท่ากับว่าใส่น้ำมันไป210 บาทนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวไปรับออเดอร์ก่อนนะครับ ออเดอร์เข้าแล้วนะครับ ครับ ก็ต้องกราบสวัสดี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับ เมื่อคืนไม่ได้อัดคลิปต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าของวันที่1 24 ชั่วโมงนะครับ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ของวันที่ 1 มกราคม 2568 นะครับ ก็ได้ไปทั้งหมด 42 รายการนะครับ เป็นจำนวนเงิน 1,151 บาทนะครับ แยกเป็นค่า Incentive 210 บาทนะครับ ยอดสุทธิจากการจัดส่งนะครับ 941 บาทนะครับ เป็นจำนวนเงิน 1,151 บาทครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ค่าใช้จ่าย ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ค่าใช้จ่ายของเมื่อวานนะครับใส่น้ำมันไป160 บาทนะครับ แล้วก็ค่า เมื่อคืน จ่ายใส่น้ำมันไป160 บาทนะครับ แล้วก็บวกกับ ค่าใช้จ่ายอื่นๆมันเช่น ทานข้าวแล้วก็ค่าน้ำค่าอะไรนะครับ เมื่อคืน ค่าข้าวตอนเช้านะครับ55บวกกับตอนเที่ยงอีก35 บาทนะครับ แล้วก็บวก ตอนค่ำนะครับตอนค่ำอีก50 บาทนะครับ ค่าใช้จ่ายเมื่อวานไม่มีแล้วนะครับมีแค่นี้นะครับ ก็ทั้งหมด320 บาทนะครับ320เอายอด 1,151 บาทนะครับลบกับ320 บาทนะครับเท่ากับว่าเมื่อคืนนะครับที่กำไรไปนะครับ831 บาทนะครับ ไม่ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับกำไรตกวันละ831 บาท แต่แลกกับสุขภาพของตัวเองนะครับมัน ไม่คุ้มกันนะครับ กับสุขภาพตัวเอง ที่ต้องแลกมากับเงินแค่831 บาทนะครับ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาไม่คุ้มกันนะครับ ไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่แนะนำให้คนอื่นตามนะครับ เพราะอันนี้เป็นการทำคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆนะครับ นานๆถึงจะทำสักครั้งนึงนะครับบางทีก็1 เดือนครั้งหรือว่า ไม่ได้ทำตลอดนะครับ อันนี้บอกไว้ ล่วงหน้านะครับว่าไม่ได้ทำคลิปแนวนี้ตลอดนะครับ เพราะเดี๋ยวบางคนเป็นห่วงนะครับกลัวสุขภาพจะเสียหายนะครับก็ ผมไม่ได้ทำตลอดนะครับอันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วเมื่อคืนนะครับ สำหรับเมื่อวานที่ ผมบอกว่า มีค่า เป็นออเดอร์ที่ว่าเสียไปนะครับเมื่อวานนะครับ เมื่อวานวันที่1ที่ว่า ร้านยกไปนะครับที่ร้านปิดนะครับ ที่ร้านยกเลิกรายการไปนะครับก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7ทั้งหมด7ร้านนะครับ ทั้งหมด7ร้านนะครับที่ว่ายกไปนะครับ7ออเดอร์นะครับ แต่ว่า7ออเดอร์นี้นะครับ ก็ ผมเคลมมาได้ทั้งหมด3รายการนะครับ ก็จะมี3รายการนะครับที่ว่า เงินเข้ามานะครับ ได้มา5นะครับได้มา5ออเดอร์นะครับที่ว่า ร้านยกไปนะครับแล้วอีก2นะครับไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่เข้าเกณฑ์นะครับ ก็มี ออเดอร์หนึ่งก็คือไม่เกิน1กิโลนะครับที่ว่าไม่ได้ ไม่สามารถเคลมได้นะครับ แล้วก็อีก1ออเดอร์นะครับอันนู้นจะเป็น มาร์ทนะครับมาร์ทก็คือหมายว่าเราไปซื้อของใน ตามบิ๊กซีตามห้างใหญ่ๆอะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่าสินค้ามันหมด แล้วลูกค้า ไม่เอาแล้วนะครับก็คือจะให้ร้านยกเลิกให้นะครับ อันนั้นก็คือไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นสองร้านนะครับที่ว่าไม่ได้ค่าเที่ยวนะครับ ก็จะได้ไปแค่2แค่5นะครับทั้งหมดมัน7โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้อง จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากชอบคลิปแนวนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ